ธรรมบทภาคที่สองแปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง แก้อรรถ นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนับขึ้นหนึ่งบรรทัดใต้คาถา เริ่มตั้งแต่ตถาอปมาทรโตติเป็นต้นไปอโถอันว่าอรรถว่า ระโต ผู้ยินดีแล้วระโตคือว่าอภิระโตอภิระโตผู้ยินดียิ่งแล้วอปมาเทในความไม่ประมาทอิติดังนี้ตถาพระเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่าอปมาทรโต อิติดังนี้อโถอันว่าอธิบายว่า อปมาเทนะกาลังวิตินาเมนโต ผู้ยังการให้น้อมเป็นลุงวิเศษอยู่ด้วยความไม่ประมาทอิติดังนี้อโถอันว่าอัตว่าปัสสันโตผู้เห็นอยู่พยังซึ่งภัยปมาเทในความประมาท นิรโยปะ ปฏิอาธิกัง อันมีการเข้าถึงซึ่งนรกเป็นต้น ว่าอีกอย่างหนึ่ง ปัสสันโตผู้เห็นอยู่ พยโตโดยความเป็นสภาพอันบุคคลพึงกลัว ตัสสะปมาทัสสะมูรตาเพราะความที่แห่งความประมาทนั้นเป็นมูล อุปปัตตินางแห่งการเข้าถึงทั้งหลายตาสังเหล่านั้นอิติดังนี้ คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าปมาเทพยทัสสิวาอิติดังนี้อโถอันว่าอัตว่า กิเลสังซึ่งกิเลส โยชนังอันเป็นเครื่องประกอบโยชนังคือว่าพันธนังพันธนังอันเป็นเครื่องผูกพัน สัตเตซึ่งสัตว์ทั้งหลายสัตทิงกับวัตตะทุกเขนะด้วยทุกในวัตตะ สัญโยชนัง ชื่อว่าซึ่งสังโยชน์ ทัสวิทังอันมีอย่างเสียบวัตเตสเต โอสีทาปนะสมถัง อันสามารถในการยังสัตว์ทั้งหลายให้จมลงในวัฏฏะ อิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่าสัญโยชนังอิติดังนี้อโถอันว่าอัตว่า มหันตังจาอันใหญ่ด้วยขุทกังจาอันน้อยด้วยอิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่าอนุงถูลังอิติดังนี้ อโถอันว่าอัดว่าอัคคีอันว่าไฟอายังนี้ ทหันโต คัจฉติ วะ ย่อมเผาไปอยู่เทียว อุปาทานังซึ่งธรรมชาติเป็นเครื่องอันไฟเข้าถือเอา มหันตังจะอันใหญ่ด้วยขุทกังจะอันน้อยด้วยต่างนั้นยถาฉันใด ภิกขุอันว่าภิกษุอปมาทรโตผู้ยินดีแล้วในความไม่ประมาทโสนั้น ทหันโต เผาอยู่สัญโยชนังซึ่งสังโยชน์เอตังนั่น ทหันโตคือว่ากโรนโตกโรนโตกระทำอยู่ เอตังสัญโยชนังซึ่งสังโยชน์นั่น อภัพพุปปติกัง ให้เป็นธรรมชาติไม่ควรเพื่ออันเกิดขึ้นคจติย่อมไป ญาณคินาด้วยไฟคือญาณอปามาทาธิคเตนะ อันอันตนถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาทเอวังเอวะฉะนั้นนั่นเทียวอิติดังนี้ คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าทหังอัคคีวะคจติอิติดังนี้ คาถาปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระคาถาภิกขุอันว่าภิกษุโสนั้นยถานิสิโนวะผู้นั่งแล้วอย่างไรเทียว ชาเปตวาเผาแล้วสัพพสัญโยชนานิซึ่งสังโยชน์ทั้งปวงทั้งหลายปัตตวาบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหันต์สหกับปฏิสัมภิทาหีด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย อาคันตวามาแล้วอากาเสนะโดยอากาศ โทเมตวาชมเชยแล้ววันเนตวาสรรเสริญแล้วสรีรังซึ่งพระสรีระสุวรรณวันนัง อันมีวรรณะเพียงดังวรรณะแห่งทองตถาคตสะของพระตถาคตเจ้า วันทมาโนถวายบังคมอยู่ปากามิหลีกไปแล้วอิติดังนี้แล อัญญตระภิกขุวัตถุอันว่าเรื่องแห่งภิกษุรูปใดรูปหนึ่งนิธิตังจบแล้ว